สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวม3นอยนะครับ เมื่อวานผมให้1กับ5นะครับพี่ๆมาแค่1เนาะ5ไม่มานะครับพี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ78404นะครับผมของเราในรอบแรกไม่มานะครับ ปกตินะครับ30108นะครับของเรา มา10นะครับพี่ๆท่านใดเอา1ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่1001นะครับ ส่วนท่านใดจับวินตารางนะครับเด้งบนเด้งล่างแล้วก็แตก3ตัวเนาะนะครับเนี่ย08นะครับผมแล้วก็301นะครับผมก็อยู่ใกล้กันเลยนะครับสายจับวินก็ได้เฮนะครับรอบนี้ VIP นะครับ691กับ29นะครับใคร S 691กับ27นะครับใครรุ่นที่1เนาะเข้าไปที่91นะครับมาแค่ สายวิ่งนะครับมาแค่สายวิ่งหรือว่าสายรูดนะครับ ส่วนแนวทางนะครับผมของวันที่1นะครับเดือน11 2568เนาะ วันนี้เลขตารางนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข3เลข2เลข4เลข1เลข5เลข0นะครับพี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับวันนี้ สายวิ่ง วันนี้ผมให้ไปที่เลข2นะครับสายรูดให้ไปที่เลข3นะครับ20 21 24 25 30 31 34 35นะครับ3ตัวให้ไปที่3 3 2 4นะครับพี่ๆแล้วก็2 3 5นะครับ นะครับผม ตารางก็จะเป็นที่เลข3กับ เลข2นะครับผมตามนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางที่แอดวางให้นะครับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ